QCQ171 ปืนเทพในตำนานของสายหมอที่ณตอนนี้โดน nerf ไปแล้วครับผม ในส่วนของ QCQ171 Submachine Gun นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนเทพของสายหมอครับที่โดนลด damage ครับจาก 26 เหลือ 25 damage ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพอหยิบไปเล่นดูเนี่ยถามว่ามันมีผลขนาดนั้นไหม ในระยะใกล้ๆสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะ 25 damage เนี่ยในส่วนของการลั่นกระสุนมันค่อนข้างไวเนาะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย4นัดยังไงก็ตายนะครับแต่ว่าถ้าระยะกลางๆไกลๆเนี่ยก็อาจจะมีผลพอสมควรนะครับด้วยความที่ damage มันลดไป1หน่วยเนี่ยยิ่งแบบระยะกลางๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ลด damage ไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ถามว่าปืนมันแบบลงไปถึงขั้นกากเลยไหมสำหรับผมผมคิดว่าก็ไม่กากนะแค่ว่าอาจจะยิงเพิ่มขึ้น1นัดในระยะกลางๆอะไรแบบนี้ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่านัดเดียวไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับผมก็ยังเป็นปืนที่โหดและเทพอยู่ดีก็เรียกได้ว่าโนหนึ่งของสายหมอหลายๆคนน่าชื่นชอบสำหรับปืนกระบอกนี้ครับใครยังเล่นกันอยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับบอกเลยว่าเป็นหนึ่งปืนที่ดีตลอดกาลจริงๆสำหรับ QCQ ครับ